นิทานพื้นบ้านล้านนาเรื่องหงส์หินณเมืองพาราณสีเจ้าเมืองชื่อว่าพระเจ้าปุรันตปะมีพระมเหสี7องค์แต่พระองค์ทรงรักและโปรดปรานพระมเหสีที่ชื่อวิมาลามากเป็นพิเศษ พอนางวิมาลาตั้งครรภ์คลอดพระโอรสออกมาพระมเหสีอีก6คนเกิดความอิจฉาริษยาจึงแอบเอาลูกสุนัขมาสับเปลี่ยนและใส่ร้ายว่านางวิมาลาเป็นชู้กับสุนัขลูกเลยออกมาเป็นสุนัขนางวิมาลาจึงถูกขับไล่ออกจากวังไปนางก็ไปอาศัยอยู่กับตายายครอบครัวหนึ่งที่ท้ายเมืองส่วนพระโอรสของนางนั้นพระมเหสีทั้ง6ก็ให้ทหารนำไปทิ้งไว้นอกเมืองแต่เทวดาได้เก็บพระโอรสของนางไปเลี้ยงไว้ เมื่อเติบใหญ่เทวดาก็เนรมิตหินทองคำก้อนหนึ่งให้กลายเป็นหงส์มอบให้พระโอรสเพื่อเป็นพาหนะในการเดินทางและได้นำพระโอรสมาคืนให้นางวิมาลาเพื่อเลี้ยงดูต่อนางเลยตั้งชื่อพระโอรสว่าทุคตะคติวงศ์แปลว่าลูกกษัตริย์ที่ตกยาก ต่อมาพระมเหสีทั้ง6ก็ตั้งครรภ์เช่นกันและคลอดพระโอรส6พระองค์เช่นกัน เมื่อเติบใหญ่ขึ้นวันหนึ่งพระโอรสทั้ง6ได้จัดการละเล่นสะบ้าทองคำขึ้นทุคตะคติวงศ์ก็ไปร่วมแข่งขันกับพระโอรสทั้ง6ด้วยเล่นกี่รอบก็ชนะตลอดจึงนำเงินที่ได้จากการชนะไปเลี้ยงดูนางวิมาลา วันหนึ่งมียักษ์มาจับประชาชนในเมืองพาราณสี ยักษ์จะเข้าเมืองมาเพื่อจับคนไปกินเป็นอาหารอาทิตย์ละ1ครั้งประชาชนในเมืองหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่งพระเจ้าปุรันตปะจึงประกาศว่าถ้าใครสามารถปราบยักษ์ตนนี้ได้จะได้รับการยกย่องเชิดชูและจะมีรางวัลให้มากมาย พระโอรสทั้ง6กับทุคตะคติวงศ์ก็พากันออกไปสู้รบกับยักษ์และทุคตะคติวงศ์ได้ฆ่ายักษ์ตายพระโอรสทั้ง6ก็เอาเงินรางวัลให้ทุคตะคติวงศ์
ทุคตะคติวงศ์ เจ้าได้เงินรางวัลนี้ไปแล้ว อย่าได้บอกใครว่าเจ้าเป็นคนฆ่ายักษ์นะ ได้ขอรับ
พระโอรสทั้งหกก็กลับไปทูลพระเจ้าปุรันตปะว่าพวกเขาเป็นคนฆ่ายักษ์ตนนั้นเอง พระเจ้าปุรันตปะก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง
พวกเจ้าเติบโตมีความเก่งกาจสามารถที่สามารถฆ่าเจ้ายักษ์ได้ แต่เสด็จย่าของพวกเจ้า ถูกยักษ์จับไปขังณดินแดนแห่งหนึ่ง นานหลายปีแล้ว นานก่อนที่พวกเจ้าทั้งหกจะเกิดเสียอีก จนบัดนี้ก็ยังไม่มีใครไปช่วยเสด็จย่าของพวกเจ้าออกมา พ่ออยากให้พวกเจ้านำเสด็จย่ากลับมาให้พ่อที
ได้ขอรับท่านพ่อ เดี๋ยวพวกเราพี่น้องจะไปช่วยเสด็จย่ากลับมา
พระโอรสทั้งหกก็เลยชวนทุตคตะคติวงศ์ ทั้งเจ็ดก็ออกเดินทางไปตามหาเสด็จย่ากัน พอไปเจอลำน้ำใหญ่ พระโอรสทั้งหกข้ามไปไม่ได้ ทุตคตะคติวงศ์จึงให้พระโอรสทั้งหกรอที่แม่น้ำ ส่วนตนนั้นก็นำหงส์หินออกมา และขี่ข้ามน้ำไปช่วยเสด็จย่าเพียงลำพัง ทุตคตะคติวงศ์มาถึงเมืองแรก เจอยักษ์ชื่อว่าพญายักษ์วัสโล และได้ต่อสู้กัน พญายักษ์เห็นว่าทุตคตะคติวงศ์เป็นคนรูปงามมีฝีมือ จึงยกพระธิดาชื่อว่านางมุขาวดีให้ ต่อมาทุตคตะคติวงศ์ก็ได้เดินทางไปเมืองยักษ์เมืองที่สอง เจอพญายักษ์ชื่อว่ากุมทัน ต่อสู้กันและกุมทันก็พ่ายแพ้ จึงยกพระธิดาชื่อว่าจุรักคันธาให้ ต่อมาเดินทางไปเมืองยักษ์เมืองที่สามก็ได้เจอพญายักษ์ชื่อยมุนา ก็ต่อสู้กัน เมื่อพญายักษ์สู้ไม่ได้จึงยกลูกสาวชื่อศรีกันหาให้ ทุตคตะคติวงศ์มีภรรยารวมกัน3คน จึงพากันขี่หงส์หินไปถึงเมืองผีดิบ ต่อสู้กับผีดิบจนรู้ว่าเสด็จย่าถูกจับขังไว้ที่หอคอย ทุตคตะคติวงศ์จึงขี่หงส์หินไปพาเสด็จย่าลงมา และนำกลับไปให้พระโอรสทั้ง6ที่รออยู่ท่าน้ำ พระโอรสทั้ง6มีแผนการชั่วร้าย พอทุกขตะคติวงศ์พาเสด็จย่ามาถึง ก็จับตัวทุกขตะคติวงศ์ทำร้ายจนเสียชีวิต และนำเสด็จย่ากลับไปพระราชวังเพื่อรับบำเหน็จรางวัลจากพระราชบิดา เมื่อทุกคนกลับไปหมดแล้ว ภรรยาทั้ง3คนก็นั่งร้องห่มร้องไห้ข้างศพทุกขตะคติวงศ์ พระอินทร์ก็เลยลงมาช่วยชุบชีวิตให้ฟื้นคืนมาใหม่ พระโอรสทั้ง6ได้นำเสด็จย่ากลับไปหาพระราชบิดา
พวกเราพาเสด็จย่ากลับมาหาท่านพ่อได้แล้วขอรับ
ไม่จริงเลย ไม่ใช่หลานๆที่ช่วยย่าได้ คนที่ไปช่วยเป็นชายหนุ่มรูปงาม ขี่หงส์หินไปช่วยย่าออกมา
นี่พวกเจ้าโกหกพ่อเหรอ จงบอกความจริงมาซะดีๆ ใครกันแน่ที่ช่วยเสด็จย่าออกมา
ความจริงก็คือทุคตะขติวงศ์เป็นคนพาเสด็จย่าออกมาขอรับ
ถ้าเช่นนั้น ทหาร พวกเจ้าจงไปตามทุคตะขัตติวงศ์มาเข้าเฝ้าเราเดี๋ยวนี้
ทุตคตะคติวงศ์ก็พาภรรยาทั้ง3คนและแม่มาเข้าเฝ้า พระเจ้าปุรันตปะเห็นพระมเหสีวิมาลาก็ตกใจเลยไต่สวนจนได้ทราบความจริงว่าแท้จริงแล้วทุตคตะคติวงศ์เป็นพระโอรสของพระองค์ส่วนเรื่องสุนัขเป็นเรื่องใส่ความกันเมื่อพระเจ้าปุรันตปะทราบความจริงก็โกรธจึงขับไล่พระมเหสีทั้ง6คนและพระโอรสทั้ง6ออกไปอยู่นอกเมืองใช้ชีวิตเฉกเช่นสามัญชนทั่วไป
คนโกหกหลอกลวงใจดำอำมหิตผิดมนุษย์อยู่กับเราไม่ได้ จงออกไปให้พ้นเมืองเรา
ทั่วเมืองพาราณสีจึงจัดงานสมโภชรับขวัญมเหสีวิมาลาและพระโอรสทุตคตะขติวงศ์ผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม